มองนี่แหละเพื่อนเดี๋ยวหรอ
เอ้ยปีศาจอ้วนเพื่อน
มาดิเฮ้ย
อู้รถบ้าจัดเลยคันนี้
ขึ้นมาขึ้นมา
พี่ครับเอาไอ้หมูไปจากสะพานหน่อยครับ นู่นครับมัน
ผิดคัน
เฮ้ยเสียใจวะ
ผิดผิด
ใครอ่ะ
ครับโอเวอร์โอเวอร์ผิดนะครับ
หรอครับเออโฮปจากคุณเอสเออโอเวอร์
พี่พี่ออฟพี่ออฟนี่ผมไหมพี่
ใจเย็นใจเย็น
ต้องเสียงพี่
โอ้โหไล่กันเกิน
ผมก็นับที่จะข้ามดีจากดินนี่ โอกาสเรากลับมาหาที่ไหนวะ
รับคุณเสมอครับ My home late
ไอ้ผมเลดเย็ดหรอ
เออคนปัด เฮ้ยนี่ไงน้อง
ตายอยู่แล้วไอ้อะกูว่าเฮ้ยมึงอย่าปัญญาอ่อนดิ
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เยอะการเยอะการเยอะการ
อีโก้หน่อยน้องป่วย
ให้กูให้กูรูปนะแก้แก้ฟังกูนะคนซ้ายผมสีฟ้าคือพี่ประเด็นคนกลางผมสีเทาคือน้องซีรี
เฮ้ยมึงโดนอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้
เดี๋ยวมันอยู่ด้วย
เฮีย โลก็จริงเว้ยแต่เจอเตี้ย พี่จิตากูอ่ะพี่จิตากูปกติอ่ะดูหนังอ่ะผ่านมาเดือนสองเดือนแล้วเฮียไม่อยู่ เป็นหนังออกโรงแล้ว
คิดว่าหรอ คิดว่าเบียร์
ไร
ร้อยห้าเอง
ก่อนเลย
ร้อยยี่สิบ
เอาไว้ก่อนเลย
ดันโลอ่ะดันโลอ่ะ
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อน
เปียกสมัยนี้มึงยกล้อไหวปะ
เรื่องกูอ่ะเรื่องไม่ไหวเหนื่อย
เมื่อกี้ใครมาแทนที่กับแจ็คนะไอโฮปใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาปั่นอยู่น่าจะมีอยู่แล้วมั้ง
มีมีคนรอคอยเยอะ
ไอโฮปไปนี่อี
พวกพวกเซตพวกเซตที่เราเคยอยู่อะพี่ออกแก๊งไปเกือบเกือบทั้งแก๊งเลย เขาบอก หกคนนั่น
เซตเด็กดื้อเซตเด็กดื้อ
แก๊งใหม่อ่ะยี่อ่ะ เด็กกิมเหมือนเด็กกิมทำแก๊งใหม่
หล่อ ไม่ใช่ร้านที่ผมที่ถึงคือหมายก่อนที่มีนะครับ
นี่ตรงนี้ตรงนี้คือจำได้ตรงนี้กูอ่ะเราไปนั่งรถด้วยกันสี่คนด้วยแล้วไปตอนนั้นหลาน
ลองอย่างนี้ แล้วเราก็ร้านรุ่นสองที่ที่พี่เจคอไปครั้งแรกอ่ะเนี่ย ถึงจัดเลย
กูจำได้เนี่ยตรงนี้แหละที่กูจีบจีบพี่โตเกียวแล้วกูกูก็เรียกเรียกเพื่อนเจ็บอ่ะ ไม่ลืมไม่ลืม
นี่รถสี่ประตูของพี่แจ็คอะรถคู่ใจ
story นะ story นะเขาสี่อะที่แจ็คขับแท็กอะเปล่า
หวยก่อนเลย เออแต่คิดถึงจริงพี่ แต่ของเลเวลล่างเงี้ย
ไปล้างซ่อมรถเลย
ไม่น่าซ่อมนะน่าน่าจะดิดนะตรงนั้น
ซ่อม แต่รถที่นี่เวอร์จัดเลยวะ คันเนี้ย เวอร์แบบ มากๆ ขับมันเลยเวลาไล่เคสคันเนี้ยในเมืองอะ
เออ
สู้ได้สู้หมูได้เลยเนี่ย
เออ
หยินเหรอหยินก็อุ้มแถวนี้ไงแล้วก็โดนตำรวจทางสอนอไล่ไงเมื่อกี้เส้นเมื่อกี้แหละ
นี่ก็เป็นความทรงจำที่ดีนะ
ใช่ใช่ความรักอะ
ความทรงจำที่ดี
ประชุมหลังแดนดำ หลายอย่างกักแลบเล่นแลบโอ้โห แต่ยังมีคำหนึ่งที่ติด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 ไปตลอดไปก็คือแจ็คลีเดียว
<laughs> เออ สัตว์สี่ลูกครึ่งปุ๊บกูหายปุ๊บล้อกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออว่ะพี่แจ็คแม่งได้ฉายานี้มามาจากที่นี่จริงๆไหมหรือว่ามีมีนานแล้ววะพี่ผมไม่รู้
ลูกรักกูอยู่กับใครวะอาห้าสิบอ่ะ
ที่เป็นโลวะ
ล่าสุดไอ้เปียกล่าสุดใครเอาไปนั่งกับผู้หญิงนะเนี่ย
โอ้โห
ล่าสุดใครเอาไปนั่งกับผู้หญิงวะเดี๋ยวกูรู้นะไอ้สัส
เวลาเราชนะเราจะไปไหนเราจะมาแลนด์ดำ
เอ๊ะ
เวลาเราชนะ
หล่อ ทีมเพชรวิร้อยตรงเนี้ยเยี่ยโค้ดอะใส่โค้ดอะ
อ่ะ
เจอกัน
กูลืมไปว่ากูมีซื้อตั๋วเครื่องบินไว้เที่ยวเดียว
สวัสดีครับ
เราไม่รู้หรอกเว้ยว่า จะได้กลับมาเจออีกครั้ง ไปบอกนะว่าจะปั๊ม
ล่างไงเครื่องบินอยู่เดี๋ยวล่างแล้วต่อกูต่ออยู่แล้วต่อ
เราไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาเจออีกต่อ สุดท้ายแล้วอะ คำสั่งหรือหน้าที่มันก็ต้องทำเป็น พูดอะไรกูวะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพูดให้เดี๋ยวกูพูดให้
เออพูดพูดดิ
ระหว่างการเดินทางอะ มันเป็นเหมือนการเรียนรู้เว้ย ถึงเวลาที่พวกพวกเราทุกคนต้องออกเดินทางเว้ย
ใช่เพื่อน
ก็เหมือนเรือใครจะนั่งเรือไปด้วยกันอะแต่ว่า คนที่ยังอยู่ก็อย่าอย่าอย่าทำให้ รอย รอย รอยเรือร้าวอ่ะ ลอยเรือเรือเราอย่าให้เรือจม
ลอยเรือแล้ว และจงตูดของมึงอะจงตูดมึงจงตูดเลย
อย่า อย่าให้เรือจมน้ำอ่ะจะจำได้
จะสุดตอน
ระหว่างการเดินทาง
เอาเว้ย
แล้วมี
เอาเว้ยขอบคุณครับที่เอสหล่อเอสหล่อ
เข้ามาอีกทีนี่คือวิ่งไกลนะ เลยนะ วิ่งไกลจัดเลยนะ
มันไม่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 ต้องวิ่งแล้วเดี๋ยวหมดแล้ว เพราะเราจะ ตีตั๋ว
เฮ้ย ไอ้เจสโทรบอกอันนี้ดิตัวล็อก เครื่องไม่ได้เว้ย
ก็แหละนั่นแหละฮะ ท่านผู้ชม จบสนทนาเพียงเท่านี้ ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะครับ อาจจะไวไป อาจจะช้าไปก็นะครับ ความสนุกที่ผ่านมา
ไปละ ไป
เดินทางฝ่าฟันจนมาถึงวันขึ้นปีใหม่กันอีกครั้งนะครับ ขอมอบบทเพลง
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม
ช่วงเวลาและผู้คนมากมาย
แล้วก็
ที่มีความหมายกับชีวิตของผมเสมอมา
ขอบคุณทุก ทุกอย่างนะครับสำหรับ Double Head แล้วก็ Serve Star Town นะครับ
และ ตลอดไปนะครับ
แล้วก็รวมถึง King รวมถึงทุกๆคนนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่ยังรับชมกันอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณด้วยการกด subscribe นะครับขอบคุณด้วยการสุบิทขอบคุณด้วยการ gift sub นะครับ เอาเดี๋ยวจะได้ไม่เหมาะสมก็กราบขออภัยนะครับทำไมไม่เสียงหัวเราะแล้วเรายิ้มเท่านั้นนะครับผมวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับคุณได้แค่รวยแล้วเจอกันด้วยนะครับผมแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับฝากทุกคน สนับสนุนน้องผมแล้วก็ คนที่ดีกับผม Double Head ยู เอฟ หรือว่าคนในโฮปหรือว่าคน ที่เล่นกับพวกผมนะครับสนับสนุนได้หมดเลย